สวัสดีครับพบ กุ๊กวรภพจำนงจิตหรือ ใครหลายคนรู้จักผมในนามกุ๊กตัวกลมอารมณ์ดีนะฮะนักจัดรายการวิทยุของคนโคราชนะครับวันนี้นะฮะพาท่านมาชมบรรยากาศที่ลานอนุสาวรีย์ของท่านท้าวสุรนารีนะครับ หลักใหญ่ใจความสำคัญวันนี้นะฮะผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมารู้จักกับเกจิอาจารย์ดังของเมืองโคราชอีกรูปหนึ่งนะครับนั่นก็คือพระครูโสพลปุญญาภินันท์หรือใครหลายคนรู้จักกันในนามหลวงพ่อเคนนะครับซึ่งจะเก่งในเรื่องของการหนุนดวงเสริมดวงเสริมบารมี นะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะฮะหลวงพ่อเคนท่านได้นำธรรมะหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ มาริเริ่มทำโครงการให้กับหมู่บ้านที่หลวงพ่อท่านอยู่นั่นคือบ้านหนองเด่นตำบลกระทุ่มลายอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาท่านเป็นพระผู้ที่ริเริ่มในเรื่องของการนำขนบธรรมเนียมประเพณีในยุคเก่าก่อนที่ห่างหายไปหลายสิบปีนำกลับมานะฮะ หรือฟื้นปฏิบัตินะให้เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีจัดกันทุกๆปีนั่นคือธรรมเนียมบุญผเวทนะครับรวมไปถึงอีกหลากหลายเลยโดยเฉพาะในเรื่องของนวัตวิถีของชาวบ้านนะซึ่งเป็นกิจกรรมที่ชาวบ้านเนี่ยทำกันทุกวี่ทุกวันนะแล้วก็ได้ส่งประกวด นะครับชิงชนะเลิศได้อันดับที่หนึ่งของจังหวัดนครราชสีมาผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักของเรื่องราวเหล่านี้นะว่าจริงๆแล้วนวัตวิถีนะของชาวบ้านหนองเด่นชีวิตประ ชีวิตประจำวัน ในปัจจุบัน กลุ่มหนึ่งทำกันแบบไหนอย่างไรและอีกกลุ่มหนึ่งที่ไปเรียนอยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอ ก็ไปร่ำไปเรียนไปทำงานกันไปแต่นวัตวิถีของชาวบ้านหนองเด่นน่าติดตามนะฮะรวมไปถึงเรื่องราวของอ่าใครที่ชอบท่องเที่ยวแบบสไตล์โฮมสเตย์อย่าลืมอย่าพลาดมาแล้วคุ้มครับเดี๋ยวนะฮะเราไปรู้จัก นะฮะหลวงพ่อเคนหรือพระครูโสพลปุญญาภินันท์เจ้าวาดชั้นเอกของอำเภอประทายเกจิดังอีกหนึ่งรูปนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะฮะ เราจะ ต่อไปที่อำเภอประทายเพื่อไปรู้จักหลวงพ่อและนวัตวิถีของชาวบ้านหนองเด่นครับ